อัปเดตข่าวลิซ่ารอบเช้ากันค่ะลิลลี่ เช้านี้มีแต่เรื่องราวที่ทำให้ลิลลี่เนี่ยใจฟูเยอะมากๆเลยนะคะ อย่าลืมฟังให้จบคลิปกันด้วยนะ ขอเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะ ตอนนี้กองถ่ายไทโกทั้งเหล่าทีมงานและเหล่านักแสดงนะคะ เริ่มทยอยปล่อยรูปเบื้องหลังออกมากันอีกแล้วค่ะทุกคน จากสตอรี่ของทางทีมงานนะคะ ส่วนใหญ่ไทโกจะถ่ายทำในสตูดิโอขนาดใหญ่ในแทจอนค่ะ รวมถึงการถ่ายทำที่ปูซาน ไม่ว่าจะท่าเรือขนส่งสินค้า ป่าภูเขา ต้องมีซีนระเบิดภูเขาเผากระท่อมแล้วป่ะ ลิซ่าสู้ๆนะคะลูก งานโหดแต่เชื่อว่าไม่เกินความเก่งของลิซ่าอยู่แล้วค่ะ ซึ่งหนุนขอยังไม่หวีดดอลลีที่ลงสตอรี่ล่าสุดนะคะ เพราะกลัวว่าคนจะเข้าใจผิดค่ะ เพราะทางโซเชียลเกาหลีนะคะ บอกว่าดูจาก costume แล้วไม่ใช่กองถ่ายไทโกค่ะทุกคน แต่เป็นเรื่อง Pig Village ค่ะ ตอนนี้นะคะ ดอลลีเนี่ยถ่ายทำหนังอยู่ทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกันค่ะ ต่อมานะคะจากคำบอกเล่าของทางทีมงานเกาหลีค่ะ ที่มีต่อลิซ่านะคะ ความแสนดีของลิซ่าทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะ เขาบอกว่าฉันอยู่ในทีมการผลิตมิวสิกวิดีโอมา สิบสาม ปีแล้ว ปีที่แล้วระหว่างการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของ Blackpink ลิซ่าทำทุกส่วนของเธอเสร็จ และพร้อมที่จะกลับบ้าน เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าลำลองและลบเครื่องสำอางทั้งหมดแล้ว แต่ลิซ่ากลับมาที่กองถ่ายโดยเฉพาะเพื่อบอกลาพนักงานทุกคนในขณะที่สมาชิกคนอื่นๆเนี่ยยังคงถ่ายทำอยู่นะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นไอดอลที่มีประสบการณ์หลายปี ปฏิบัติต่อพนักงานด้วยความสุภาพเช่นนี้โอ้โห รักไม่ผิดคนจริงๆเลยนะคะ เพราะใครก็ตามที่ได้ร่วมงานกับลิซ่าเนี่ยมักออกมาบอกเล่าความประทับใจอยู่เสมอๆเลยค่ะ ต่อมานะคะจากสื่อ CNN News สิบแปด ค่ะ ได้รวบรวมลุคที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า Time International Artist นะคะ การเขย่าวงการการออกแบบของชาวอินเดียบนเวทีระดับโลกค่ะ โดยในบทความนะคะ ระบุว่าอะไรที่เหมือนกันระหว่างชากิล่า บียอนเซ่ ลิซ่า และคาร์ดิบีนะคะ นอกเหนือจากการเป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยมมีพรสวรรค์แล้ว พวกเขายังคงใช้ดีไซเนอร์ชาวอินเดียอีกด้วย ลิซ่านักร้องและนักแสดงของซีรีส์ The White Lotus ได้สวมชุดจากลาฮุลมิชากูตูค่ะ สำหรับการแสดงของเธอในงานออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด โดยดีไซเนอร์ที่ชื่อว่าลาฮุลมิชานะคะ เป็นดีไซเนอร์ชาวอินเดียที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยเฉพาะการเป็นดีไซเนอร์ชาวอินเดียคนแรกที่ได้รับเชิญให้แสดงในปารีสโอกุตูวีค สไตล์ของลิซ่านั้นดุดันและไร้ที่ติ ลูกรัก CNN สุดๆเลยนะคะเนี่ย ทุกคนคะเช้านี้ขอแรงไป stream เพลงของลิซ่ากันหน่อยนะคะ ยอดรวมรายวันเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะคะ ดูจากรูปก็พอจะทราบนะคะทุกคน แปะลิงก์ playlist ไว้ตรงคอมเมนต์แล้วนะคะ กดเริ่มที่เพลงแรกได้เลยค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะว่าการ stream บน Spotify ต้องทำเป็น playlist เท่านั้นค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ หนุ่นก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ